เขาถามว่าเราเนี่ยมีน้ำละหมาด ทีนี้เราก็ขับรถจะไปมัสยิดหรือเดินไปก็แล้วแต่ เราก็จะไปละหมาดแล้วจะไปมัสยิดทีนี้ไปประสบเจอกับผู้หญิงที่ประสบอุบัติเหตุ แขนขาด ทีนี้ เราก็เลยช่วยช่วยเก็บแขนที่ขาดไปนั่นแหละ คำถามว่า เรานะเสียน้ำละหมาดหรือเปล่า เข้าใจนะครับ นี่คือประเด็นคำถามที่พี่น้องอยากจะทราบคำตอบนะครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับ จากอาศัยเดิมในสังกัดมัซฮับชาฟีอี ผู้หญิงกับผู้ชายอาเจนบี ผู้หญิงกับผู้ชายอาเจนบีเมื่อกระทบผิวหนังโดยไม่มีอะไรขวางกั้น อาเจนบีความหมายอาเจนบีนี่คือ สามารถนิกะห์กันได้ ซอฮนิกะห์ภาษาบ้านเราเรียก เมื่อไปกระทบโดยไม่มีอะไรขวางกั้นย่อมเสียน้ำละหมาด เอาลามัสตุมุนนิสา นั่นคือในอัลกุรอานมาจากอาศัยอายัดนั่นแหละ อ่าหรือเจ้าไปกระทบนิสาก็คือเพศหญิง คือเพศหญิงที่สามารถนิกะห์กับเราได้ไม่ใช่มะเราไม่ใช่สู้เราไม่ใช่ลูกเราไม่ใช่หลานเรา ทีนี้กรณีที่ท่านถามนี้เราไปช่วยเก็บแขนของนางที่หลุดไป อุลามะฟิก ในสังกัดมัซฮับชาฟีอีเรานี้ ไม่ว่าในบุกยะตุตตุลาบก็มีบอก ไม่ว่าในฟอรอมาซาอิลไม่ว่าในอานะห์ในกิตับในไหนก็แล้วแต่ จะฮุกมไม่เสีย พี่น้องฟังไม่ผิดนะไม่เสียน้ำละหมาด การที่เราไปเก็บอวัยวะ ที่หลุดจากเรือนร่างของนาง จะเป็นใบหู ขาดไปเราช่วยเก็บจะเป็นแขนหรือจะเป็นขาน้ำละหมาดเราไม่เสีย แต่ถ้ามัน มันขาดแต่มันยังไม่หลุดจากตัวไอ้นั้นเสียนะครับนั่นต้องเข้าใจให้ดีนะที่ท่านถามนี้หมายถึงว่าหลุดร่วงและที่ผมตอบไม่ถึงกรณีที่หลุดจากตัวไป ไอ้นั้นไม่เสียนะครับ อ่า แต่ถ้าท่านไปช่วยยก ไปช่วยยกนะท่าน คนที่ประสบอุบัติเหตุเป็นผู้หญิงนั้นจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็แล้วแต่ นั้นเราเสียน้ำละหมาด แต่ถ้าเราไปช่วยเก็บสัดส่วนของนางที่หลุดจากตัวของนาง นั้นไม่เสียน้ำละหมาด นั้นพี่น้องพยายามจำให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าพี่น้องค้นหาเองนะพอได้หาแล้ว ถ้าพี่น้องเคยเรียนพี่น้องก็จะเจอมัสอะละห์นี้ในกิตับทั่วๆไปเขาก็บอกนะครับ และพี่น้องไม่ต้องไปไปกลัวว่าจะเสียไม่ว่าจะกี่ชิ้นก็แล้วแต่ไม่ใช่เฉพาะชิ้นเดียวนะกี่ชิ้นก็ไม่ว่า เอาไปเก็บขามั่งเอาไปเก็บแขนมั่งเอาไปเก็บหูมั่ง ก็ไม่เสียนะครับแต่เงื่อนไขว่าจะต้องหลุดจากร่างของนางไปแล้ว แต่ถ้ายังไม่หลุดร่งเร่งร่งเร่งอ่าเราไปจับหูอ่า ไอ้นั่นเสียทันทีนะครับ <laughs> นั่นต้องเข้าใจด้วย